งานนะครับผมวันนี้DECA 320นะครับ ก็ จัดการตีคอหอนนะครับ หอนใหญ่ไม่หอนแหลมหอนยาวนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะ พร้อม ยกชุดหม้อพักออกนะครับ ใส่เป็นชุดหน้าแปลนหน้าหลังให้นะครับ เพื่ออยาก ใส่เงียบก็ จับหม้อพักยัดใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ พร้อมกับเดินแป๊บ4 นิ้ว ข้ามจากซ้ายนะครับ นะฮะเนียนกริบนะครับ ออกไปขวานะครับ ใส่เป็นชุดหน้าแปลนถอดแยกได้นะครับพร้อมปลายแฝด3-4 นิ้วตรงนะครับ ก็เดินหลบให้หมดนะครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ แฝด3-4 นิ้วตรงนะครับ อันนี้เสียงลั่นนะครับปาดปาดเลยนะฮะเวลารถหนักหรือเวลาออกนี่ก็ หูดับได้นะฮะก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ